ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มจัดการศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สิบสอง ธันวาคม นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วย นายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ ครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมพิจารณา คัดเลือกการปฏิบัติงาน สกรดีเด่น ระดับสำนักงาน สกรประจำจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโคสิตโภสนสันติ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการประชุม โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภออากาศอำนวย เพื่อร่วมกันวางแผนการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ในพื้นที่อำเภออากาศอำนวย การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับวันที่สองธันวาคม นางสาวรัชนีวรรณสุวรรณชัยโรครู เข้าร่วมประชุมบรรณาธิการ และจัดทำชุดข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่สองถึงสี่ธันวาคม ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร วันที่สามธันวาคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกรสกลนครเกมครั้งที่สิบสอง สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย นำบุคลากร นักศึกษา ร่วมเป็นตัวแทนนักกีฬา สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมแข่งขันกีฬา สกรเกมครั้งที่แปด กลุ่มสนม ณ สนามกีฬาจังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วย นายอภิรักษ์สุรินทราช ครูอาสาสมัคร และนายวิรัตสัพพโส ครูกศนตำบล ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ ในโครงการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษา สกรระดับอำเภอคำตะกล้า ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำตะกร้า จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่ส สิบสี่ ธันวาคม สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมยุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รุ่นที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง สนสี่สิบเอ็ด สภากาชาดไทย ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการแข่งขันกีฬาและกีฬา สกร.อีสานเกมครั้งที่ แปด ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร งานตามนโยบายเร่งด่วนในทุกวันพุธเวลา แปดนาฬิกา นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวยพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ สอง ธันวาคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการในระดับอำเภอ และชุดปฏิบัติการประจำตำบล เพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพื้นที่ต้นแบบทวัดบุรีโมเดล อำเภออากาศอำนวย ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภออากาศอำนวยชั้นสอง วันที่ สี่ ธันวาคม นายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ครูชำนาญการ พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในโอกาสวันสำคัญของชาติ วันพ่อแห่งชาติ ณ วัดป่าวาน้อย หมู่ที่ สาม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย วันที่ ห้า ธันวาคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมทำบุญตักบาตร พิธีเจริญพุทธมนต์ และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายพระราชสักการะ ณ หอประชุมอำเภออากาศอำนวย วันที่ เก้า ธันวาคม สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมลงพื้นที่ คิกออฟ ขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดพื้นที่ต้นแบบทวัดบุรีโมเดล อำเภออากาศอำนวย ทั้ง แปด ตำบล ในพื้นที่อำเภออากาศอำนวย วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย ต้อนรับนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สังกัดสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ในการประชุมสัญจรครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม บุคลากร สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามข้อสั่งการตามแนวทาง
คลิปจบแล้วสนุกใช่ไหมล่ะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวิธีการก็คือ
ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีใหม่
เข้าไปที่ Creator Studio เลือกฝั่งสายฟ้าสีแดง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจังหวัดสกลนคร
ตามด้วยกดกระดิ่งและเลือกทั้งหมด
ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุม
เพียงเท่านี้ก็สามารถอัพคลิปต่างๆได้แล้วนะครับ
สกร. ระดับอำเภออากาศอำนวย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม นางสาวรางดองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมประชุม มอบนโยบาย และแนวทางการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ พี ซี Convention Hall โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเหรด อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร งานส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือภาคีเครือข่าย วันที่ ห้า ธันวาคม สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดพิธีทำบุญสำนักงาน เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายสุทธิเมธ บุญแสนกุลทวัฒน์ นายอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วย นายชาญชัยพลกองเสน ผู้อำนวยการ สกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ผู้บริหาร สกร.หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ นักศึกษา ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ณ สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม นายวิรัต สัพพโส ครูกศน.ตำบล และนายณัฐพร ไพยเสน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อม ทีมวิทยากรประจำจังหวัดสกลนคร โครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักที่สอง สร้างผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ กิจกรรมรองที่หนึ่ง ณ หอประชุมถนอมจันเปล่ง กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีสกุลวงศ์ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย ออกตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรบริการประชาชน เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จุดบริการประชาชน เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ป้อมตำรวจ สี่แยกบ้านเสื่อม ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing.